เป็นเพราะฉันเป็นคนอีสานที่มีตำนานมากมายเกี่ยวกับพญานาค ฉันจึงรัก หลงไหลและสนใจไม้จำหลักรูปพญานาคเป็นพิเศษ นี่คือคำบอกเล่าของคุณมีชัยแต้สุริยา เจ้าของบ้านคำปุน อุปกรณ์ที่เห็นมากมายเกือบทุกอณูของที่นี่ คือเครื่องไม้เครื่องมือในการทอผ้า ตามประเพณีท้องถิ่นโบราณ ข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้ ถือเป็นของขวัญที่ผู้ชายทำขึ้น เพื่อมอบให้หญิงคนรักในวันแต่งงาน ดังนั้นทุกชิ้นจึงเป็นของสะสมโบราณ บ่งบอกถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมเก่าแก่ ที่มีมาเนิ่นนานของคนในจังหวัดอุบลราชธานี ที่เจ้าของเป็นผู้ที่ชื่นชอบในการสะสมของเก่ามายาวนาน จึงทำให้ของสะสมเหล่านี้กลายเป็นของตกแต่งเรือนหลังต่างๆ ภายในบ้านคำปุนอย่างกลมกลืนและงดงาม
ในช่วงเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษานี้นะครับ เรียกว่าผู้ที่เข้าเยี่ยมชมบ้านคำปุนนี่ก็มีหลายวัยมีความสนใจในศิลปวัฒนธรรมอาจจะไม่ใช่ของโบราณโบราณเลย เราก็จะมีการจัดดอกไม้ที่ร่วมสมัยนะครับ โดยกลุ่มนักจัดดอกไม้อุบลนะครับ ได้มาร่วมใจกันทุกปีนะครับ ได้มา รังสรรค์สร้างสรรค์ผลงานที่ผสมผสานนะครับ ก็คิดว่าทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมงาน คงจะมีความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้รับความรู้จากการจัดดอกไม้ของเราครับ
ปัจจุบันบ้านคำปุนเปิดเป็นโรงเรือนผลิตผ้าทอโบราณ ให้บุคคลภายนอกได้ชื่นชม ซึ่งจะเปิดบ้านเพียงปีละ1ครั้ง โดยปีนี้พิเศษกว่าทุกปี คือเปิดเยี่ยมชมได้ถึง3วัน เพราะในแต่ละปีที่ผ่านมา บ้านคำปุนจะเปิดบ้านเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อมีส่วนร่วมสนับสนุนงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี และที่มากไปกว่านั้นคือ รายได้จากการเปิดชมบ้าน3วันนี้จะนำไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสที่อยู่ภายในพื้นที่
มีหลายท่านที่ถามเรื่องการสานต่อนะครับ หรือการถ่ายทอดให้กับชนรุ่นหลังนะครับ เห็นได้ว่าการที่เราจะสืบสานบุคลากรหรือถ่ายทอดหรือสร้างให้มีบุคลากรทางด้านทอผ้านี่เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าอย่างหนึ่งคือต้องหล่อหลอมนะครับตั้งแต่พื้นฐานทางด้านจิตใจ ให้มีความประทับใจในความงดงามของมรดกวัฒนธรรมของชาตินะครับ
นับว่าบ้านคำปุนเป็นอีสานที่สวยงาม ความงดงามของไม้ ตัวอาคาร ศิลปะพื้นที่ และความนิ่มนวลของเนื้อไหม คือความภาคภูมิใจของคุณมีชัยและคนในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่าในอนาคต ที่นี่จะเป็นแหล่งสืบสานให้กับคนรุ่นใหม่ได้สืบทอดต่อ และเป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านพึงพอใจมากที่สุด